เอ อังกูลโต้โซ้ยถั่วดำพระเอกสอยันส่วนตัวไม่รู้จักรับงงกับข่าวปัดแตกคอน็อตแม็กซิมบอกยังคุยปกติ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมส้มซ่าคุยข่าวบันเทิงรายงานตัวค่ะ มีข่าวมากระตุกต่อมเก้งควางทั้งหลายกันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับข่าวเมาส์ของหนุ่มเออังกูลที่โซ้ยถั่วดำกินกับพระเอกอักษรย่อสอล่าสุดเนี่ยส้มซ่าเนี่ยมีโอกาสเจอตัวหนุ่มเอมาร่วมงานฉลองก้าวสู่ความสำเร็จปีที่สองณสถาบันโปรบิโอติกเซ็นเตอร์สาขาแบริ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาเคลียร์ข่าวส้มซ่าฟังค่ะว่าไม่ได้โซ้ยถั่วดำกับพระเอกสอตามที่เขาเมาเมากันอย่างแน่นอนจ้าแล้วก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับพระเอกคนดังกล่าวด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ทราบว่าพระเอกสอคนนี้คือใคร แต่มาถึงตอนนี้รู้แล้วว่าตัวเองมีข่าวกับใคร รับว่ารู้สึกงงๆกับข่าวนี้มาก ไม่คิดจะโทรไปเคลียร์กับพระเอกคนดังกล่าวจ้า บอกสาเหตุที่โดนเมาส์แรงแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะตนเองเล่นหนังแนวเกย์อยู่บ่อยๆ คนก็เลยติดภาพค่ะ ส่วนความสัมพันธ์กับพี่น็อตแม็กซิมเนี่ยตอนนี้ยังคุยกันปกติค่ะ ยืนยันว่าไม่ได้แตกคออย่างที่เป็นข่าวจ้า เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากหนุ่มเออังกูลพูดถึงประเด็นในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ครับอันนั้นได้เห็นแล้วเหมือนกันแต่จริงๆ จะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเอเลยครับอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเอไม่เคยไปเกาหลีหรือไป ที่ประเทศเกาหลีเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอเคยปฏิเสธไปแล้วว่าอ่าเอไม่ได้รู้จักกับตัวย่อที่ มีประเด็นอยู่ในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยครับไม่มีแน่นอนครับแต่คือถ้าไปฮ่องกงหรืออะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆที่เป็น เพื่อนๆที่เป็นอ่า นักแสดงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยหรือผู้จัดเงี้ยไปครับแต่ว่าเกาหลีไม่มีแน่นอนเพิ่งมารู้ทีหลังเหมือนกันครับว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกเห็นแรกๆก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนดังอะไรขนาดนั้นที่จะมีประเด็นได้เอมองว่ามันเป็นเรื่องของผลงานที่เราเคยทำไว้ก่อนหน้านั้นครับมันก็เลยทำให้มีการโยงให้เอ่อเกิดเป็นเรื่องที่สนุกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆไม่เคยรู้จักกันเลยครับแล้วก็ไม่เคยไปเกาหลีแล้วก็ไม่เคย เอ่อเขาเรียกอะไรอะไปเที่ยวหรือมีมีอะไรเกี่ยวโยงกันครับยังไม่มีเคลียร์แล้วก็ยังไม่เคยมีเจอกันครับงงเลยครับเพราะว่าจริงๆเออย่างที่บอกครับเอ รู้สึกว่าเอไม่ใช่คนดังหรือเป็นคนที่เป็นประเด็นที่จะแบบมีคนสนใจอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าไม่น่าจะเกิดประเด็นเรื่องนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอมันมีมาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยมันน่าจะเกิดจากการที่เราเคยเล่น หนังก่อนหน้านั้นมาคนก็เลยอินอะไรอย่างเงี้ยครับไม่จริงครับแม่อ่าแม่น็อตก็ยังที่จะอ่าพูดคุยแล้วก็ยังติดต่อกันอยู่ครับแต่ว่าคืออย่างแม่น็อตเนี่ยคือเขามา ช่วยดูแล้วก็คอยปรึกษา เอ่อคอยปรึกษาเขาเรียกมีอะไรก็คอยปรึกษาแม่น็อตอยู่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ห่างไหมคือช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ยเอกับแม่น็อตไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วยังมีการพูดคุยแล้วก็ยังยังติดต่อกันอยู่ครับ
เอาเป็นว่าหนุ่มเออังกูลของเราเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมว่าไม่ได้โซ้ยถั่วดำยิงประตูหลังกับพระเอกสาวอย่างที่เขาเมาเมากันจ้าแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยไม่รู้จักกับพระเอกคนดังกล่าวด้วยรับว่ารู้สึกงงๆกับข่าวค่ะงานนี้เนี่ยสาวๆโล่งอกโล่งใจกันได้จ้า สำหรับแฟนๆรายการคุยข่าวบันเทิงคนไหนเนี่ยที่อยากให้ส้มซ่าเนี่ยไปตามติดข่าวฮอตประเด็นเด็ดของศิลปินดาราที่คุณผู้ชมชื่นชอบเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างจ้ารับรองว่าส้มซ่าเนี่ยจะไปตามติดทุกประเด็นข่าวร้อนมาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันถึงหน้าจอกันเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายไปก่อนค่ะ
Can't you see the night?